ซึ่งตอนนั้นหนูง่วงมากมากใกล้ๆจะเคลิ้มหลับแต่จิตก็ยังพิจารณากายอยู่แล้วสังขารมันปรุงแต่งภาพให้ตัวหนูยืนขึ้นแล้วหนูเข้าไปเห็นสังขารนั้น แล้วคิดขึ้นมาว่าเออสังขารมันก็ปรุงได้เนาะนอนอยู่ยังปรุงให้ลุกขึ้นยืนในจังหวะนั้นเหมือนตัวสังขารมัน มองหน้าหนู เหมือนมันรู้ตัวว่าหนูดูมันอยู่แล้วมันก็หายแวบไปเลยแต่ตัวสังขารที่รู้ตัวว่าหนูดูมันอยู่เป็นสังขารตัวใหม่ที่เกิดขึ้นตอนที่ ภาพหนูลุกยืนนั้นดับไปแล้ว จังหวะที่หนูเห็นมันมองหน้าหนู แต่หนูอธิบายไม่ถูก แล้วมันหายแวบไปต่อหน้า ตอนนั้นหนูใจวูบวาบขึ้นมาเหมือนตอนที่หนูเห็นร่างกายไม่มีตัวตนในกระจกเลยค่ะ แต่รอบนี้ราวกับว่าสังขารมันมีความรู้สึกนึกคิดของมันเอง ราวกับว่ามันมีตัวตนอีกหนึ่งคนอยู่ในจิตของหนู รู้สึกว่าตัวมันเป็นตัวมันเองไม่ใช่หนูเลยค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเองโดยไม่เจตนาค่ะมีคำอธิบายหรือความรู้ สำหรับเหตุการณ์นี้ไหมคะกราบขอบคุณพระอาจารย์ครับ คือเป็นอย่างนี้แหละ มันเป็นอย่างนี้แหละ ถึงจุดหนึ่งเราจะได้เห็น ว่ามันมีสังขารที่สามารถทำหน้าที่โดยตัวของมันเองได้ มันทำได้กลุ่มเราเนี้ยเป็นกลุ่มอัตตาของจิตกลุ่มอัตตาของจิตคือมันทำหน้าที่โดยตัวของอัตตาคือตัว ตัวมันเองอัตตามาจากไหนมาจากความเห็นผิดที่เราเห็นว่านี่คือตัวเราความเห็นผิดเนี่ยมันจะเก็บสะสมความเห็นเนี่ยซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนสามารถสร้างตัวตนขึ้นมาในภายในได้อีกตัวหนึ่ง เป็นตัวเราเป็นตัวแทนเราเองจะเรียกว่านามกายหรือจะเรียกอะไรก็แล้วแต่มันมันสามารถสร้างความเป็นตัวตนของเราขึ้นมาได้ในในภาวะอย่างนั้นคิดเองทำความรู้สึกเองแต่ ตัวตนชนิดเนี้ย มันแพ้ทางเราอยู่อย่างหนึ่งคือเมื่อใดก็ตามที่มันถูกรู้เนี่ยมันจะดับตัวเอง จำไว้เลยนะ เมื่อใดก็ตามที่มันถูกรู้จากเราเราคือตัวเราปัจจุบันนี่แหละไอ้ตัวเราที่เป็นตัวแฝงจากอัตตาที่ถูกสั่งสร้างมาจากอดีตอันเป็นมิจฉาทิฏฐิ ไอ้ร่างแฝงนั่นเนี่ยไอ้ตัวแฝงเนี่ย ถ้ามันถูกรู้จากเราในตัวปัจจุบันเมื่อไหร่มันจะดับไป ขอให้เข้าใจอย่างนั้นแต่ถ้ามันไม่ถูกรู้มันจะขึ้นมาทำหน้าที่และแทรกภาวะปัจจุบันเจตนาของเราอยู่ มันเลยเหมือนกับมีอีกตัวหนึ่งคอยกัดแย่งกันเถียงกันทะเลาะกันมันถูกรู้เมื่อไหร่มันจะดับ ดับเมื่อนั้น นี่แหละคือจุดอ่อนของมันฉะนั้นการกำหนดรู้ทุกครั้ง และมันถูกรู้เราทุกถูกเรารู้ทุกครั้งมันจะดับตัวมันแล้วมันดับตัวเองได้เมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละนั่นคือโอกาสในการที่เราจะ ทำลายอัตตาในตัวเราเองอัตตาในจิตที่มันจะไม่ควบคุมและครอบงำใจเราเราจะเป็นอิสระจากตัวมัน ให้เข้าใจอย่างนั้น